สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เดี๋ยวเรามาวางแผนวิเคราะห์นะครับว่าควรเล่นคู่ไหนดีสำหรับวันนี้ วันนี้นะครับก็มีอยู่ สาม คู่ที่ผมจะมานำเสนอให้ทุกท่านเอาไปต่อยอดเพื่อใช้สำหรับการเข้าเทรดของวันพุธนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มคู่แรกนะครับ เป็นคู่ ยู เอส ดี Franc นะครับ ยู เอส ดี Franc ตอนนี้ผมย้ายมาอยู่ใน Time Frame Day หนึ่ง ตอนนี้ เมื่อทุกท่านเห็นว่าใน Time Frame Day หนึ่ง ตอนนี้ราคากำลังไหลตัวลงมาตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะลงมา test บริเวณจุดตำแหน่งที่ผมได้ mark เอาไว้ คือตำแหน่งเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือจุดไฮไลท์สำคัญ ถ้าเกิดราคาลงมาถึงมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นได้นะครับ ดังนั้นจึงให้ทุกท่านโฟกัสรอเข้าเล่น buy ที่ตำแหน่งราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์สี่สามศูนย์ นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า หนึ่ง หนึ่ง คือ หนึ่ง คือบริเวณตำแหน่งที่ผม mark จะสัมพันธ์กับบริเวณแนว แนวรับตรงนี้นะครับ แนวรับตรงนี้เห็นไหมครับ แนวรับตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญ เพราะว่าราคาให้ให้ความสำคัญนะครับ เห็นไหมครับ มาถึงกระทบแล้วก็เด้ง แล้วก็มากระทบแล้วก็เด้งทำอยู่อยู่แบบนี้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็สันนิษฐานได้เลยว่าจุดตำแหน่งนี้ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญ อันนี้คือเงื่อนไขแรกนะครับที่มอง และเงื่อนไขที่สองนะครับ เงื่อนไขที่สอง เมื่อเราตีเอาฟิโบเข้ามา จับจากโลตรงนี้นะครับ ไปยังจุดสูงสุด เราก็ไล่ราคาไปในการจับฟิโบ เมื่อจับฟิโบนะครับ ตำแหน่งที่ผมได้ mark นะครับ จะอยู่อยู่ใกล้กับบริเวณ หกสิบเอ็ด เห็นไหมครับ ห่างกันไม่กี่ไม่กี่จุดนะครับ ตรงนี้ก็ก็สันนิษฐานได้เลยว่าถ้าเกิดราคาลงมาถึงตำแหน่งนี้เด้งแน่นอนนะครับ ตรงนี้ และก็เมื่อเราตี channel ตี channel ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ราคาอาจจะลงมาทิ้งไส้ ทิ้งไส้บริเวณตำแหน่ง ตำแหน่งราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์สี่สามศูนย์ ตรงนี้ แล้วก็ดีดไหลตัวขึ้นไปไปปิดแท่งเทียน แล้วก็มีการมีการดีดตัวแล้วก็ทำลักษณะ uptrend หรือวิ่งในกรอบเหมือนเดิมนะครับ เป็นลักษณะแบบลงมาทิ้งไส้แล้วก็ไหลขึ้นไปนะครับ ไหลขึ้นไป ลงมาทิ้งไส้แล้วก็ไหลขึ้นไป แล้วก็ปิดแท่งเทียนนะครับ ปิดแท่งเทียนแล้วก็ขึ้นต่อไปนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับคู่ ยู เอส ดี Franc ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนสังเกตนะครับ ลักษณะของการวิ่งของกราฟนะครับ จะทำเป็นลักษณะเป็น head and shoulder นะครับ เห็นไหม แล้วก็ลงมาทำไหล่ ไหล่ขวาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปอีกรอบตรงนี้ ตรงนี้คือไหล่ซ้าย ตรงนี้ ไหล่ขวา เห็นไหมครับ หลาย factor นะครับ มารวมกัน ผมว่าเป็นไปค่อนข้างที่จะ ที่จะ เป็นไปตามที่เราได้ได้มองเอาไว้นะครับ โอเค คู่ต่อไปเป็นคู่ New Cat New Cat ตอนนี้นะครับ เห็นได้ชัดเจนว่าไปในทิศทางฝั่งขาขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เขายกระดับของ low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สามารถทำ low ใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะลงมาทำทำ low ที่ สาม ตรงนี้ได้ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไป และสังเกต <coughs> สังเกตอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เขาสามารถ break high เก่าตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้สันนิษฐานได้เลยว่าสามารถลงมาเกิดเป็นเกิดเป็น low ที่ สาม แล้วก็มีการดีดตัวขึ้นไปอีกแน่นอนนะครับ เพราะลักษณะของราคาถ้าเกิดวิ่งอยู่ในกรอบ Channel หรือ Trend Line ลักษณะจะวิ่ง สาม จังหวะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นหรือเทรนขาลง ไม่ว่าจะชน high หรือชน low นะครับ ส่วนใหญ่จะชน สาม เด้งนะครับ นี่คือจังหวะที่ หนึ่ง นี่คือจังหวะที่ สอง แล้วก็จะขึ้นมา ลงมานะครับโทษทีลงมาทำจังหวะที่ สาม ตรงนี้แล้วก็เด้ง ถ้าเกิดจังหวะที่ สี่ มา ลงมาอีกนะครับ มีโอกาสที่จะผ่านลงมาได้ ดังนั้นจึงให้ทุกท่านเล่นณจังหวะที่ที่เขาจะย่อตัวลงมาตรงนี้ และก็ตำแหน่งที่ผมได้ mark นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดกลับมา retest บริเวณ จุด high ตรงนี้ที่เขาได้มีการเบรกขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือสัมพันธ์แรก สัมพันธ์ที่ สอง จะ อยู่บริเวณ แนวรับตรงนี้เห็นไหมครับ แนวรับตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ค่อนข้างมีความสำคัญนะครับ ถ้าเกิดทุกท่านทุกท่านสังเกตเห็นไหมครับ ราคาลงมากระทบแล้วก็เด้ง แล้วก็ลงมานะครับ ลงมาผ่าน แล้วกลับขึ้นไป retest กระทบใหม่ แล้วก็เด้ง แล้วก็มากระทบใหม่ ก็เด้งทำแบบนี้ ถ้าราคามากระทบแล้วก็เด้งหลายรอบนะครับ ก็แสดงว่าจุดตำแหน่งนั้นนะครับ มีความสำคัญมากๆนะครับ ที่เขาเรียกว่าแนวรับแนวต้านสำคัญนั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงให้ทุกท่านโฟกัสรอเล่น buy ที่ตำแหน่ง นี้นะครับ โอเค คู่สุดท้ายเป็นคู่ยูโรปอนด์ยูโรปอนด์นะครับ ราคามีโอกาสที่จะไหลตัวลงต่อได้นะครับ อย่าเพิ่งเข้า sell อย่าเพิ่งเข้าเล่นหน้า sell นะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งเข้าเล่นหน้า sell ถ้าเกิดจะเข้าเล่นสะสม sell ผมแนะนำให้ เก็บสั้นๆ เก็บนะครับ ควรหาแนวต้านที่มีความสำคัญ อย่างเช่น ราคาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะเล่น sell นะครับ นี่คือราคาอยากจะเล่น sell ท่านก็หาแนวแนว แนวต้านสำคัญ อย่างเช่นตรงนี้ตรงนี้ผมคาดการณ์ว่าราคามาถึงตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเด้งได้นะครับ เพราะว่าเพราะว่าราคาตรงนี้ที่ผมได้ mark เอาไว้ ราคาได้มีการให้ความสนใจเห็นไหมครับ มากระทบแล้วก็เด้ง มากระทบแล้วก็เด้งสันนิษฐานได้เลยว่าจุดตำแหน่งนี้ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญ ดังนั้นจึงสะสมเล่น sell สั้น ๆ ได้ณตำแหน่งนี้ หรือท่านไหนจะเอา Fibo เข้ามาช่วยจับนะครับ เพื่อเพื่อจะให้ง่ายต่อการดูนะครับ ไม่ต้องดูแนวรับแนวต้านสำคัญอะไรดูจาก Fibo ได้เลยนะครับ ก็โฟกัส สมมติว่าเราโฟกัสที่ตำแหน่งเลเวล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็มาดูฝั่งซ้ายมือนะครับ ว่าราคา มีแนวรับแนวต้านหรือเปล่า อย่างเช่นอันนี้นะครับ มีนะครับ เห็นไหมครับ มากระทบแล้วก็เด้งณตำแหน่งที่ ห้าสิบ ตรงนี้ก็แสดงว่า ห้าสิบ ตรงนี้ก็มีความสำคัญ ดังนั้นเราจึงโฟกัสวางแผนที่จะเล่น sell สั้นๆ ได้เมื่อราคาขึ้นมาถึงตรงนี้ อันนี้คือมุมมองสำหรับท่านที่อยากจะเข้าเล่น sell นะครับ แต่ภาพรวมใหญ่ผมให้ทุกท่านวางแผนเข้าเล่น buy ณตำแหน่งที่ผมได้ mark คือตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ที่ราคา ศูนย์จุดแปดห้าหกสองหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับ ถ้าถ้าถ้าท่านสังเกตนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ราคา มานะครับทำเป็นไหล่ ไหล่ซ้ายแล้วก็มา แล้วก็ขึ้นไป ราคาที่ขึ้นไปตรงนี้นะครับ สามารถทะลุหรือ break high ตรงนี้ขึ้นไปได้ ตรงนี้ยืนเหนือขึ้นไปได้ ตรงนี้เข้าเข้าเข้าเงื่อนไข uptrend แล้วนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขแรก และเงื่อนไขที่สองนะครับ ราคาลงมาทำ ไหล่ขวาตรงนี้ อันนี้คือเข้าเข้าเงื่อนไข head and shoulder นะครับ ลงมาทำไหล่ไหล่ขวาตรงนี้มีสิทธิ์เด้งขึ้น และเมื่อลงมาทำไหล่ขวาตรงนี้ณตำแหน่งนี้เมื่อท่านตี channel นะครับ เมื่อตี channel ก็จะเห็นเป็นเป็นลักษณะ up trend อีกรอบนะครับ เห็นไหมครับ ทุกความสัมพันธ์นะครับ ค่อนข้างที่จะมี มีมีจุดที่ที่ลงตัว จุดเข้านะครับ จุดเข้าที่ที่เขาได้มีการกลับตัวตรงกันนะครับ ถ้าเกิดจุดนั้นมีความสำคัญ โอเคนะครับ ดังนั้นจึงให้ทุกท่านโฟกัสเข้าเล่น buy ณตำแหน่งที่ผมได้ไฮไลท์เอาไว้เส้นสีน้ำเงินตรงนี้ ผมว่าเป็นไปได้สูงที่ราคาลงมาถึง แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเด้งขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนเป้าหมาย เอส แอล ของเราเราก็ควรวางเอาไว้ต่ำกว่า low ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดหลุด low ตรงนี้ลงไปเมื่อไหร่ก็มีสิทธิ์ที่จะกลับลงมาวิ่งในเทรนขาลงได้นะครับ แล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ อีกอีกเคล็ดลับหนึ่งถ้าเกิดใครไม่อยากวาง pending นะครับ ท่านแต่ท่านมีเวลาเฝ้าหน้าจอนะครับ ผมให้สังเกตแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับ หนึ่ง หนึ่งนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไป หนึ่ง ราคาลงมาถึง อันนี้ราคาลงมาถึงนะครับ แล้วก็ทิ้งไส้ แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ ในในลักษณะตรงนี้ที่ทิ้งไส้แล้วก็กลับขึ้นไป ให้ทุกท่านสังเกตเป็นเป็นเป็นการหมดแรงของของแท่งเทียน แล้วก็กลับมาปิดเป็นแท่งสีเขียว อย่างเช่นยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ลงมาเป็นแท่งแท่งสีแดงนะครับ แท่งสีแดง มา แต่ไม่สามารถผ่านลงไปได้นะครับ กลับมา กลับมายังกรอบ แล้วก็แท่งที่สามตรงนี้เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปตรงนี้ กลับตัวเป็น อยู่แบบนี้นะครับ เป็นกระจุกอยู่แบบนี้ เป็นก้อนก้อนของแท่งเทียนกลับตัวแบบนี้ ท่านสามารถเปิดออเดอร์ตรงนี้ได้ แล้วก็ เอส แอล ของท่านก็อยู่อยู่แค่ข้างล่าง low ที่มีการกลับตัวของแท่งเทียนตรงนี้นะครับ ท่านสามารถเปิด buy ตรงนี้ได้ แล้วก็ถือถือไล่ระดับขึ้นไป ตรงนี้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะนะครับ เพราะว่า เอส แอล ของเรา แคบนะครับ เห็นไหมครับ แคบมากเลย ตรงนี้ แต่เทคนิคนี้นะครับจะเหมาะสำหรับท่านที่มีเวลาเฝ้าหน้าจอมากกว่านะครับ ดูดูแท่งเทียนการปิดว่าปิดแบบไหนนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไหม มีโอกาสหมดแรงไหมของแท่งขาลงอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกสักตัวอย่างแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดลงมา ลงมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มากับตัวณบริเวณแนวที่เราไฮไลท์นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดมากับตัวลักษณะแบบนี้ตรงที่เส้นสีน้ำเงินที่ผมไฮไลท์เอาไว้นะครับ มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้น ตรงนี้ท่านสามารถเปิดออเดอร์ buy ตรงนี้ได้นะครับ เปิดหน้าแท่งที่มีการปิดแท่งขาขึ้นตรงนี้ ท่านสามารถเปิด buy แล้วก็ย้าย SL มาเอาไว้ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ถือไป ที พี อันนี้แล้วแต่ท่านจะถือ จะถือยาวไปถึงข้างบนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีที่ท่านถือยาวแนะนำให้เอาเอา เอส แอล มามากันเรื่อยๆนะครับ กันยังไงกันกันที่เขาได้ทำ low ใหม่นะครับ low ใหม่เรื่อยๆ ท่านก็เอามา กันเอาไว้กันเอาไว้กันเอาไว้ถือไป รอดูว่าตลาดจะให้กำไรเรา เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ ก็อย่างเช่นคู่ แคท เจ พี วาย ที่ผมได้ทำทำเอาไว้นะครับ ตอนนี้ผมผมกะจะถือยาวๆนะครับ เพราะว่าผมมองว่าราคาอาจจะไหลตัวลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูจาก time frame day หนึ่ง เห็นไหมครับ ราคาอาจจะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ คู่นี้ แต่ท่านสามารถเข้าเล่นได้นะครับ ผมมองจาก เอช สี่ ตรงนี้ราคามีโอกาสที่จะย่อตัว ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมลบ ลบพวก Fibo ออกก่อน ตรงนี้ ราคามีโอกาสที่จะย่อตัวขึ้นไปถึง ถึงตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ ตำแหน่ง low ตรงนี้ที่เขาได้มีการเบรกลงมานะครับ เพราะว่าลักษณะของราคาถ้าเกิดถ้าเกิดได้เบรกลงมา ไอ พฤติกรรมต่อไปเขาจะกลับขึ้นไป retest ณจุดบริเวณเบรกณจุดนี้นะครับ จุดตรงนี้ แล้วก็จุดตรงนี้ที่เขาได้เบรกนะครับบังเอิญมาตรงกับบริเวณแนวต้านตรงนี้พอดีนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้สูงที่ราคาจะ ย่อตัวกลับขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครป้องกัน เอส แอล ใกล้ๆนะครับ ป้องกัน เอส แอล ใกล้ ตรงนี้ที่ผมย้าย เอส แอล มาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดย่อย่อขึ้นมาชน เอส แอล ของผม ผมจะรอเปิด sell อีกรอบนะตำแหน่งนี้นะครับ ผมยังมองว่ามีโอกาสลงได้นะครับ มีโอกาสที่ เจ พี วาย จะแข็งตัว ลงไปต่ออย่างต่อเนื่องได้นะครับ ตรงนี้ อาจจะวิ่งลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นมาทดสอบบริเวณตรงนี้ บริเวณไหล่ด้านซ้ายตรงนี้ แล้วก็ทุบตัวลงอีกรอบตรงนี้ ตรงนี้คู่นี้สำหรับคู่นี้ท่านสามารถหาโอกาสเข้าเล่น sell ได้นะครับ เข้าเล่น sell ได้เมื่อราคาย่อตัวขึ้นมา ตรงนี้ ผมมองว่าน่าจะทุบตัวลงไปลึกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีโอกาสที่จะลงมาถึงตรงนี้เนี่ย สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เขาส่วนใหญ่ราคาที่ผมบอกเอาไว้นะครับ ส่วนใหญ่ราคาจะมัก ย่อตัวกลับมา retest ณจุดที่เขาได้มีการ breakout breakout ของเขาคือจุดตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งณปัจจุบันตรงนี้ให้ทุกท่านมองตรงนี้ ไอ้พวก ไอ้พวกซ้ายมือตรงนี้ไม่ต้องไปมองก่อนนะครับ ไอ้ตรงนี้ เห็นไหมครับ มีโอกาสที่จะกลับลงมา retest ณตำแหน่งนี้ และก็ตำแหน่งที่ผมได้ mark เอาไว้ บังเอิญตรงกับเส้น channel พอดี เห็นไหมครับ ถ้าลงได้นะครับ มีโอกาสที่จะลงมาถึงตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ดังนั้นผมจึงมองมองว่าโอกาสที่คู่ แคท เจ พี วาย มีโอกาสที่จะไหลตัวลงไปลึก ดังนั้นผมผมบอกแนะนำให้ทุกท่านอย่าเพิ่งปิดเมื่อถึง ที พี นะครับ ตรงนี้เราก็เก็บกำไรก้อนโตไปก่อนสำหรับคู่ เจ พี วาย โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมสรุปเป็นจุดเข้าในมุมมองของผมอีกรอบนะครับ แล้วก็โพสต์ลงหน้าเพจ แล้วก็ท่านสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับระบบเทรดของท่านต่อไปได้นะครับ ถ้าเกิดคู่ไหนความเห็นของเราตรงกัน ท่านก็สามารถวางแผนเข้าเล่นคู่นั้นได้ แต่คู่ไหน มุมมองของเราไม่ตรงกัน ท่านก็สามารถข้ามคู่นั้นไปได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี ทำกำไรได้หลักแสนหลักล้านกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ